ภายหลังการเลือกตั้งครั้งใหญ่ปี หกหก แม้พรรคก้าวไกลที่ชนะการเลือกตั้งได้จำนวน สสมากที่สุด และรวบรวม สสได้เกินครึ่งจากพรรคร่วม แต่ยังมีความไม่แน่นอนว่าจะจัดตั้งรัฐบาลได้หรือไม่ หลังต้องฝ่าด่านการโหวตนายกจาก สวอีก สองร้อยห้าสิบ เสียง ดัชนีหุ้นไทยจึงปรับตัวลงจนมีจังหวะหลุด หนึ่งพันห้าร้อย จุด ที่ถูกมองว่าเป็นแนวรับสำคัญ และมาพร้อมกับแรงขายของต่างชาติ แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด ยังมีหุ้นบิ๊กแคปบางตัวที่ต่างชาติกลับซื้อสวนเราจึงจะไปสืบพร้อมกันว่า สอง หุ้นบิ๊กแคปที่ต่างชาติยังเข้าซื้อ ส่วนภาพรวมที่เทขายออกมาจะน่าเข้าไปลงทุนจริงหรือไม่ พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon ที่จริงแล้วต่างชาติทยอยขายหุ้นไทยก่อนการเลือกตั้งครั้งใหญ่ สิบสี่ พฤษภาคม และหลังการเลือกตั้งก็ยังขายออกมาอย่างต่อเนื่อง อีกกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท รวมแล้วตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคม ต่างชาติขายสุทธิหุ้นไทยไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท อย่างไรก็ตามเมื่อไปดูหุ้นที่ต่างชาติยังซื้อสุทธิหลังการเลือกตั้ง พบว่า พี ที จี ซี กับ เค ที บี เป็น สอง หุ้น Big Cap ที่ต่างชาติยังซื้อสุทธิอย่างชัดเจน แกะรอยราคาหุ้นตั้งแต่ต้นปีจะเห็นว่า เค ที บี ให้ performance โดดเด่นเอาชนะเซ็ตอย่างชัดเจน ส่วน พี ที จี ซี ราคาหุ้นยัง laggard เมื่อเทียบกับเซ็ต ด้านผลการดำเนินงานจะเห็นว่าไตรมาสแรกปีนี้ เค ที บี รายงานกำไรแตะ หนึ่งหมื่น ล้านบาท นับว่าเป็นสถิติสูงสุดรายไตรมาส และเป็นไตรมาสแรกที่กำไรสามารถแตะระดับหมื่นล้าน โดยกำไรเพิ่มขึ้นตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจภายหลังผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า และได้ประโยชน์จากแนวโน้มดอกเบี้ยขาขึ้น ส่วน พี ที จี ซี พลิกกลับมาเป็นกำไรได้เล็กน้อย แปดสิบสอง ล้านบาท หลังก่อนหน้านี้ขาดทุนต่อเนื่อง สอง ไตรมาสติดต่อกัน นับเป็นการส่งสัญญาณที่ดีโดยสาเหตุที่พลิกกลับมาเป็นกำไรได้ เนื่องจากได้ปัจจัยหนุนหลักจากธุรกิจขั้นต้น และกลุ่มผลิตภัณฑ์โพลิเมอร์ที่มีผลการดำเนินงานที่ดีขึ้น แต่บางส่วนก็ถูกหักล้างจากกลุ่มปิโตรเคมีขั้นกลางที่ในงวดนี้ถึงขั้นขาดทุน หากดูสัดส่วนการถือหุ้นของต่างชาติใน สอง หุ้น Big Cap จะเห็นว่ามีเพียง เค ที บี ที่ทยอยซื้อสะสมอย่างชัดเจน ส่วน พี ที จี ซี เป็นเพียงการกระตุกซื้อหลังผลการเลือกตั้งเท่านั้น แม้ว่าแรงซื้อของต่างชาติจะช่วยสร้าง sentiment ที่ดี แต่ปัจจัยพื้นฐานต่างหากที่เป็นสิ่งสำคัญที่จะส่งผลมายังบรรทัดสุดท้ายหรือกำไรสุทธิ เมื่อรวบรวมประมาณการกำไรจากบทวิเคราะห์เริ่มที่ พี ที จี ซี แม้ว่าแนวโน้มไตรมาสที่สองยังไม่สดใส แต่คาดว่าผลประกอบการจะปรับตัวดีขึ้นมากในครึ่งปีหลัง ตามการฟื้นตัวของธุรกิจโอเลฟินอย่างมีนัยสำคัญ และการเติบโตของเศรษฐกิจจีนจะช่วยกระตุ้นอุปสงค์ปิโตรเคมี ส่วน เค ที บี แนวโน้มกำไรปีนี้ดีต่อเนื่องด้วยแรงหนุนจากพอร์ตสินเชื่อในกลุ่มที่ไม่ใช่งานจากภาครัฐ เช่นสินเชื่อรายย่อยและสินเชื่อ เอส เอ็ม อี และการปรับขึ้นดอกเบี้ยจะทำให้ นิม มีโอกาสขยายตัวต่อเนื่อง อีกทั้ง credit cost มีแนวโน้มลดลง ด้านความเห็นนักวิเคราะห์ใน ไอ เอ Consensus ประสานเสียงเชียร์ซื้อหุ้น เค ที วี แต่เสียงแตกในหุ้น พี ที จี ซี ทั้งเชียร์ซื้อและแนะให้ถือพอๆกัน แต่ราคาหุ้นที่ปรับลงในช่วงก่อนหน้าทำให้ พี ที จี ซี มีอัพไซด์ที่น่าสนใจเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แม้การเข้าซื้อของต่างชาติจะเป็น sentiment ที่ดี แต่ก็อย่ารีบเข้าตาม ควรดูปัจจัยพื้นฐานเป็นสำคัญ เพราะเป็นส่วนที่จะส่งผลมายังกำไรสุทธิ และสะท้อนไปยังราคาหุ้น ดังนั้นต้องไปทำการบ้านต่อทั้งรายละเอียดเชิงลึกในปัจจัยพื้นฐาน หรือจุดซื้อขายจากสัญญาณทางเทคนิค